สวัสดีค่ะ เด็กๆ วันนี้มาพบกันอีกครั้งนะคะ กับรายวิชาภาษาไทย วันนี้ teacher จะพาเด็กๆไปเรียนเรื่องคำคล้องจองหนึ่งพยางค์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ให้เด็กๆเตรียมสมุด ดินสอ ยางลบ และไม้บรรทัดนะคะ จากนั้น Open your notebook นะคะ ให้เด็กๆเขียนวันที่นะคะ เขียนวันที่ให้ตรงกับวันที่เด็กๆเรียนเลยนะคะ ซึ่งการเขียนวันที่ในรายวิชาภาษาไทย เราจะเขียนรูปแบบเต็มนะคะเด็กๆ ยกตัวอย่างเช่น วันที่ 9 พฤศจิกายน พ.ศ. 2564 เมื่อเด็กๆเขียนวันที่เสร็จแล้วนะคะ underline one line และเขียนครั้งที่นะคะ ครั้งนี้เป็นครั้งที่ 6 นะคะเด็กๆ เมื่อเด็กๆเขียนครั้งที่เสร็จแล้วนะคะ อย่าลืม underline two line ใต้คำว่าครั้งที่ด้วยนะคะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ ให้เด็กๆเขียนเรื่องที่เราจะเรียนวันนี้ เรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้ก็คือคำคล้องจองหนึ่งพยางค์ จากนั้นนะคะให้เด็กๆขีดเส้นใต้สองเส้นนะคะ ใต้คำว่าเรื่องนะคะ เรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะก็คือ เรื่องคำคล้องจองหนึ่งพยางค์นะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะเด็กๆ เรามารู้จักความหมายของคำคล้องจองกันก่อนนะคะ ให้เด็กๆอ่านตาม teacher นะคะคำคล้องจอง คือคำที่มีสระ และตัวสะกดเดียวกัน มีลักษณะดังนี้คำในมาตราแม่กอกา ประสมสระเดียวกันคำในมาตราตัวสะกด ประสมสระและตัวสะกดมาตราเดียวกัน คำคล้องจองนะคะเด็กๆก็คือคำที่มีสระนะคะเดียวกันแล้วก็ตัวสะกดเดียวกันด้วยนะคะ ซึ่งคำคล้องจองก็จะแบ่งออกเป็น2ลักษณะนะคะ ก็คือคำในมาตราแม่กอกา คำในมาตราแม่กอกาก็คือคำที่ไม่มีตัวสะกดนะคะ ก็จะประสมด้วยสระเดียวกันนะคะ และคำที่อยู่ในมาตราตัวสะกดนะคะ ก็จะประสมสระและตัวสะกดในมาตราเดียวกัน อย่างเช่น ถ้าสะกดด้วยมาตราแม่กก ตัวสะกดที่คล้องจองกันก็ต้องสะกดด้วยมาตราแม่กกเหมือนกันนะคะ คราวนี้เราไปดูนะคะ ตัวอย่างคำในมาตราแม่กอกาก่อนเลยนะคะ คำในมาตราแม่กอกานะคะ ก็คือคำที่ไม่มีตัวสะกดนะคะ จะประสมด้วยสระเดียวกันนะคะ ยกตัวอย่างเช่นคำว่าม้ากับคำว่าลานะคะคำว่าม้า มออามาไม่โทม้า นะคะ ส่วนคำว่าลานะคะลออาลานะคะ คำสองคำนี้ใช้สระเดียวกันก็คือสระอะไรคะเด็กๆ Very good ค่ะ คือสระอานะคะ ดังนั้นจึงเป็นคำคล้องจองกันนะคะ ต่อไป ตัวอย่างถัดไปก็คือคำว่าดี กับคำว่าสีนะคะดออีดีสรออีสีนะคะ ตรงนี้นะคะคำสองคำนี้ก็จะมีสระอะไรคะที่เหมือนกัน Good job ค่ะ สระอีนะคะเด็กๆ ทั้งสองคำใช้สระอีนะคะเหมือนกัน จึงเป็นคำที่คล้องจองกันนะคะ และคำถัดไปนะคะก็คือคำว่าไปกับคำว่าไฟ นะคะ สระไอไม้มาลายปอไป และสระไอไม้มาลายฟอไฟนะคะ สองคำนี้ใช้สระเดียวกัน ต่อไปนะคะคำว่าดู กับคำว่าปูนะคะดออูดู ปออูปูนะคะ ใช้สระเดียวกันก็คือสระอูใช่ไหมคะ ต่อไปคำว่ามือ กับลือนะคะมออืออมือ ลออืออลือนะคะ สองคำนี้ใช้สระเดียวกันเลยนะคะ ดังนั้นจึงเป็นคำคล้องจองกันนะคะ ต่อไป ตัวอย่างสุดท้ายนะคะ ของมาตราแม่กอกา ก็คือคำว่าแม่กับคำว่าแต่นะคะ แอมอแมไม้เอกแม่ แอตอแตไม้เอกแต่นะคะสองคำนี้ใช้สระแอเหมือนกันเลยนะคะ ดังนั้นจึงเป็นคำคล้องจองกัน เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ พอที่จะเข้าใจคำในมาตราแม่กอกาที่ประสมด้วยสระเดียวกันมากขึ้นหรือยังคะ คราวนี้เรามาดูตัวอย่างคำในมาตราตัวสะกดนะคะ ที่ประสมสระและตัวสะกดมาตราเดียวกันนะคะ เรามาดูตัวอย่างแรกเลยนะคะ ก็คือคำว่าวิ่งกับคำว่าลิงนะคะวออิงอวิง ไม้เอกวิ่ง ลออิงอลิงนะคะ เด็กๆสังเกตสองคำนี้ไหมคะ จะใช้สระอิเหมือนกันเลย และตัวสะกดก็จะเป็นงองูเหมือนกันนะคะ ดังนั้นสองคำนี้จึงเป็นคำที่คล้องจองกันนะคะ ตัวอย่างถัดไปนะคะก็คือคำว่าล้ม กับคำว่าก้มนะคะลอมอลม ไม้โทล้ม กมกลม ไม้โทก้มนะคะสองคำนี้ใช้สระโอเหมือนกัน และใช้มอม้าเป็นตัวสะกดเหมือนกัน ดังนั้นสองคำนี้จึงเป็นคำคล้องจองนั่นเองนะคะ ต่อไปคำว่าแมนกับคำว่าแตนใช่ไหมคะคำว่าแมน แอมอนอแมนนะคะ ส่วนคำว่าแตน แอตอนอแตนนะคะ ก็ใช้สระเดียวกันก็คือสระแอนะคะ และใช้นอหนูเป็นตัวสะกดเหมือนกันเลยนะคะ ดังนั้นสองคำนี้ก็เป็นคำคล้องจองกันเหมือนกันนะคะ ตัวอย่างถัดไปนะคะก็คือคำว่าวิน วออินอวิน กับคำว่าบินนะคะบออินอบินนะคะสองคำนี้ใช้สระอิเหมือนกัน และใช้นอหนูเป็นตัวสะกดเหมือนกันนะคะ ต่อไปคำว่าเครื่องกับคำว่าเมืองนะคะคำว่าเครื่อง เอคอรออือองอเครื่องไม้เอกเครื่อง ส่วนเมือง เอมออือองอเมืองนะคะสองคำนี้ใช้สระเดียวกัน และใช้งองูเป็นตัวสะกดเหมือนกันนะคะ และตัวอย่างสุดท้ายนะคะก็คือคำว่าอุดกับคำว่าขุดนะคะคำว่าอุดออุดออุดคำว่าขุดขออุดอขุด เด็กๆสังเกตไหมคะสองคำนี้ใช้สระอะไรเอ่ย Very good ค่ะ ใช้สระอุเหมือนกันนะคะ แล้วใช้ตัวอะไรเป็นตัวสะกดคะเด็กๆ ถูกต้องแล้วค่ะ ใช้ดอเด็กเป็นตัวสะกดทั้งสองคำเลย ดังนั้นทั้งหมดที่พูดมานี้จะเป็นคำคล้องจองนะคะ นักเรียนจะสังเกตได้ว่าคำที่คล้องจองกันนี้มีเสียงสระและเสียงสะกดเหมือนกัน แต่มีเสียงวรรณยุกต์ต่างกันก็ได้ และซึ่งจะมีตัวพยัญชนะ 1 ถึง 2 ตัวก็ได้เช่นกันนะคะ ดังนั้นคำคล้องจองนะคะเด็กๆจะมีแค่เสียงสระและเสียงตัวสะกดที่ต้องเหมือนกันนะคะ ส่วนวรรณยุกต์และพยัญชนะต้นนะคะ จะไม่เหมือนกันก็ได้นะคะ คราวนี้เราไปดูกิจกรรมร่วมด้วยช่วยคิดกันเลยนะคะ กิจกรรมร่วมด้วยช่วยคิดข้อที่ 1 ลักษณะของคำคล้องจองจะต้องมีส่วนใดที่เหมือนกัน ลักษณะของคำคล้องจองจะต้องมีส่วนใดที่เหมือนกันกอไก่ สระ ขอไข่ วรรณยุกต์ ถูกต้องแล้วค่ะ ลักษณะของคำคล้องจองนะคะ จะต้องมีส่วนของสระนะคะที่เหมือนกัน ส่วนวรรณยุกต์แตกต่างกันก็ได้นะคะ ต่อไปข้อที่ 2 คำคล้องจองในข้อใดถูกต้องคำคล้องจองในข้อใดถูกต้องกอไก่ สวน กับสวย ขอไข่ มัน กับพัน เด็กๆคิดว่าข้อไหนเอ่ยที่เป็นคำคล้องจองกันคะ Very good ค่ะ คำคล้องจองก็คือคำว่ามันกับคันนะคะ ซึ่งจะมีสระเดียวกันและตัวสะกดเดียวกันด้วยนะคะ ส่วนข้อที่ 3 นะคะเด็กๆ ข้อที่ 3 คำในข้อใดเป็นคำคล้องจองกับคำว่ามือ คำในข้อใดเป็นคำคล้องจองกับคำว่ามือกอไก่ ชื่อ ขอไข่ ลืม Very good ค่ะ คำที่ถูกต้องก็คือคำว่าชื่อนะคะ จะคล้องจองกับคำว่ามือ คราวนี้เรามาสรุปความรู้ที่เรียนกันวันนี้นะคะเด็กๆ วันนี้เราเรียนเรื่องอะไรเอ่ย ถูกต้องแล้วค่ะ วันนี้เราเรียนเรื่องคำคล้องจองหนึ่งพยางค์นะคะ ซึ่งคำคล้องจองก็คือคำที่มีสระและเสียงสะกดเหมือนกัน แต่มีเสียงวรรณยุกต์ต่างกันก็ได้ ซึ่งจะมีพยัญชนะต้น 1-2 ตัวก็ได้ คำคล้องจองนะคะ แบ่งออกเป็นสองลักษณะคือ 1. คำในมาตราแม่กอกา ประสมด้วยสระเดียวกัน เช่น ไป ไฟ ดี ตี ปู ดู และลักษณะที่สองนะคะ ก็คือคำในมาตราตัวสะกด ซึ่งประสมสระและตัวสะกดมาตราเดียวกัน เช่น แมน แคน รวย สวย บิน ศิล เป็นต้นนะคะ คราวนี้เรามาทำแบบฝึกหัดของวันนี้กันเลยนะคะ สำหรับแบบฝึกหัดวันนี้นะคะ ให้นักเรียนโยงเส้นจับคู่คำคล้องจองให้ถูกต้อง ให้นักเรียนโยงเส้นจับคู่คำคล้องจองให้ถูกต้อง คำที่กำหนดมาให้นะคะ ข้อที่หนึ่งเลยนะคะ ก็คือคำว่า มด สอง สวย สาม แก้วนะคะ ให้เด็กๆดูคำที่อยู่ฝั่งขวามือนะคะ คำแรกก็คือคำว่า รวย คำที่สองคือคำว่า แมว และคำที่สามคือคำว่า รถนะคะ ให้เด็กๆโยงเส้นจับคู่ให้ถูกต้องได้เลยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ ทำได้ไหมเอ่ย ง่ายใช่ไหมคะ เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ เรียนคำคล้องจองวันนี้เข้าใจมากขึ้นไหมคะ เด็กๆอย่าลืมกลับไปทบทวนบทเรียนด้วยนะคะ ช่วงนี้ดูแลสุขภาพด้วย สำหรับวิชาภาษาไทยนะคะ ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อน เดี๋ยวพบกันอีกครั้งในคาบเรียนถัดไป วันนี้สวัสดีค่ะ